ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
อ่ะมาฟัง เรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ของเมื่อวานนี้ ส่งมาต่อ Case Study ที่แสดงให้ เราเห็น เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนขึ้น ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เป็นโน่น กิเลส ซึ่งเป็นเครื่องมือของพญามารเนี่ย มันเข้ามาสิงจิตบังคับให้สร้างกรรม ทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็มีผลของกรรม คือโปรแกรมเมอร์ก็เป็นนี่แหละพญามาร เอากิเลสเป็นเครื่องมือบังคับ มนุษย์ ให้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจเซตโปรแกรมไปเป็นวิบากกรรม ติดข้ามภพข้ามชาติเลยมันติดอยู่ในตัวน่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยบังคับให้ ทำ แล้วก็แปลไปเป็นวิบากเงี้ย โอ้โหใช้กันทีทำทีเดียวใช้อีกหลายที นานมากทีเดียว ความรู้เหล่านี้เราไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราไม่มีเวลาและอารมณ์จะมาศึกษาเรื่องนี้ มัวแต่ไปทำมาหากินกับมัวแต่ไปสนุกสนานเพลิดเพลินศึกษา เรียนรู้ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เป็นความจริงของชีวิต เรื่องราวที่มันไม่ค่อยเป็นสาระแก่นสารเท่าไหร่ แต่ว่ามันสุขสนุกสนาน เพลินๆมันแค่เพลินๆอย่างนี้ มีลักโศกตลกขบขันเฮฮากันมึง เราไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เพราะตอนนี้นี่ยิ่งเทคโนโลยีเจริญเท่าไหร่ โอ้โหสื่อต่างๆที่มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมาหลายๆทางเลยหกทาง เข้ามาถล่มที่มั่นของเราที่ศูนย์กลางกายกระเจิงไปเลยใจหลุดจากฐานที่ตั้งดังเดิม มันเข้ามายึด สถานีตรงนี้ แล้วก็บังคับ ตั้งแต่ความคิดคำพูดและการกระทำ บังคับทางใจ ทางวาจา และก็ทางกายระบบประสาทกล้ามเนื้อเนี่ย แล้วมันก็แปลมาเป็นวิบาก ทีนี้เราเนี่ยมันไม่มีดวงตาเห็นธรรม ไม่มีอุปกรณ์ที่จะไปศึกษาที่จะไปดูเพราะเราไม่สนใจนั่นแหละ ทั้งๆที่อุปกรณ์นั้นอยู่ในตัว แต่มันขมุกขมัวเพราะเราไม่ได้สนใจ จะไปดึงอุปกรณ์ในตัวนี้เอามาใช้ มัวไปสนใจไอ้นอกตัวนะ มันเป็นอย่างนั้น ไปสนใจเข้านอกตัวไอ้สิ่งที่สำคัญที่เกี่ยวกับตัว ใกล้ตัว ซึ่งตัวจะต้องรับผิดชอบแต่กลับไปสนใจเนี่ย คือเรื่องกฎแห่งกรรม มีภพภูมิรองรับมีนรกมีสวรรค์มีภพภูมิต่างๆถึงสามสิบเอ็ดภูมิ รองรับตั้งแต่อรูปพรหมสี่ชั้นพรหมสิบหกชั้นสวรรค์หกชั้นมนุษย์อบาย รองรับกันอยู่ เราไม่ได้เปิดหูเปิดตาเลย ที่จะมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ย บางทีไปติดไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยซะจนกระทั่ง หมดเวลาแห่งชีวิต จะมาศึกษาก็ มีทิฏฐิมานะมั่ง ไม่อยากจะรู้มั่งไม่อยากจะเข้าใจมั่ง นี่มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสเอาไว้ว่า ผู้ที่ไปอบายเนี่ยเพราะความไม่รู้เนี่ย หรือดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้นั่นแหละ มีประมาณเท่ากับฝุ่นในผืนปฐพี ฝุ่นเนี่ยมันนิดเดียว ในผืนปฐพีเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล นับกันไม่ถ้วนเลย แต่ที่ เรียนรู้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตไม่ประมาท ละเลิศ ละชั่วทำดีทำใจใส ไปสุคติ โลกสวรรค์ มีปริมาณเท่ากับฝุ่นในเล็บมือ พูดง่ายๆคือมีปริมาณน้อยจำนวนน้อย เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรมผ่านเคสสตี้เราจึงจำเป็นต้องศึกษา ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้อันตราย ถ้ารู้วันไหน แม้ เราจะเหลือเวลาอีกไม่มากในโลกนี้ วันนั้นเราก็มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวได้ ทำให้มันถูกหลักวิชาซะ ซึ่งมันมีหลักวิชาในการเดินทางไปสู่ปรโลกคือ ใจใสกับใจหมอง แต่ใจใส ก็ไปสบายไปสวรรค์ ใจหมองก็ไปอบาย นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาเมื่อวานนี้ โอ้โหน่าตื่นเต้นทีเดียว ปกติครูแม่ใหญ่เนี่ยจะ ไม่อ่านชื่อนะ ของเจ้าของเคสสักราย เมื่อวานนี้ อะไรบันดาลใจไม่ทราบ อ่านชื่อไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องไปโทรไปขอโทษขอโพยเจ้าของเคส บอกว่าโหสิเถิด ครูไม่ใหญ่นี่ไม่ได้มีเจตนาอะไร แต่ปรากฏตรงข้าม เจ้าของเคสบอกชอบ อ่ะ อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน เลยวันนี้นี่มีภาพตัวอย่างมาให้ดูเลยดิ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งกันไป แต่เดิมเนี่ยทำหน้าของเจ้าของเคส แต่ว่า นึกไปนึกมา แล้วคนจะเก็บไว้เป็นปมปริศนาบ้าง เลยทำภาพที่เราสมมุติเรื่องเอา ไม่งั้นมันจะ เปิดเผย จนกระทั่งหมดความสนุกสนานกัน เอาเรามาฟังกันต่อเลย เมื่อวานนี้ เมื่อผมรู้ว่า ครูไม่ใหญ่จะเล่าเคส เตี่ย แม่ ของผม หัวใจผมเต้นโครมคราม ผมปิดคลินิก ไม่รับคนไข้ งดรวยหนึ่งวันครับ ผมอัดเทปไว้เลย เพราะพี่น้องผมเป็นแบบ <laughs> เตี่ยแม่ทั้งนั้น จะได้เอาไว้ให้พวกเขาฟัง เรื่องที่ครูไม่ใหญ่ฝันในฝันเป็นตุเป็นตะไล่ฟังนั้น ตรงเพงจริงๆครับ อันนี้นี่เพิ่งเอามาหยิบอ่านเนี่ย ตัวผมเองโดยอุปนิสัยดื้อมาก ทิฐิเยอะ เป็นมาตั้งแต่เด็ก อารมณ์ร้อน แม้เข้าวัดแล้วเนี่ยใครเตือนก็ไม่ได้ จะหงุดหงิด ยั่วขึ้นมาทันที ต้องรีบไปนั่งสมาธิ แต่ก็ยังไม่หาย เพราะเชื้อดื้อยังติดอยู่เต็มหัวใจ ในอดีตเป็นอย่างไร ชาตินี้ก็เหมือนกันเด้ <laughs> ตอนผมไปกราบคุณยายอาจารย์ ผมสงสัยทำไมผมสงสัยทำไมคุณยายอาจารย์ไม่ค่อยมองหน้าผม คงจะเห็นว่าผมเนี่ยดื้อ มีทิฐิมาก คุณยายอาจารย์ก็เลยสอนผ่านคนอื่น พูดกับคนอื่นแล้วก็ทำให้ผมได้คิด แล้วครูไม่ใหญ่เล่ามาก็เหมือนตอกย้ำนิสัยเดอะนิสัยผม ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ แก้ไขนิสัยให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะติดตัวข้ามชาติต้องไปเกิดในครอบครัว <laughs> มิจฉาทิฏฐิอีก <laughs> อืม ครูไม่ใหญ่เล่าว่าในอดีตผมเคยบวช แล้วก็สึกออกมามีครอบครัว แล้วก็กลับไปเป็นผู้นำบุญอีกครั้ง ชาตินี้ ผมก็เคยบวชครับ แต่ว่าตอนนั้นมีครอบครัวแล้ว บวชได้สักพักหนึ่ง ไม่รู้เป็นไง คิดถึงครอบครัวมากๆแล้วก็เลยสึกไป เสียดายชาตินี้คงต้องสั่งสมบุญให้มีอัธยาศัยที่บวชไปได้นานๆนะครับ สำหรับเรื่องของเตี่ยนี่ ผมประหลาดใจที่สุด หลังจากที่เตี่ยตายไป เนี่ยฟังให้ดีเนี่ย เวลาผมนั่งสมาธิ ผมจะได้กลิ่น กลิ่นเหม็นสุดๆเลยครับ เหม็นจนแสบจมูก ผมได้กลิ่นอยู่คนเดียว เมื่อวานนี้จำได้ไหม อ่า ว่า เนื้อตัวเนี่ยมีกลิ่นเน่าเหม็น ผมได้กลิ่นอยู่คนเดียวแล้ว หมาแถวบ้าน มันก็ส่งเสียงหอนหอนได้ทุกคืนทุกคืนเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วตั้งแต่เตี่ยตาย พอครูไม่อยากบอกว่าเตี่ยไปเป็นผีเปรตมีกลิ่นตัวเหม็น ผมจึงถึงบางอ้อ ว่าผมทำอุทิศบุญกุศลเอาเมื่อผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เดี๋ยวนี้กลิ่นก็จางลงไปแล้วครับ คือยังไม่หมดกลิ่น ตอนที่ผมเขียนเรื่องราวส่งมา แฟนผมบอกว่าไม่ต้องเขียนมามาก เอาประเด็นสำคัญสำคัญ ครูไม่ใหญ่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก ผมจึงเขียนมาสั้นๆ แต่ครูไม่ใหญ่ ฝันในฝันมาสิครับ ที่โทษตรงเป๊ะกับประเด็นสำคัญที่ผมไม่ได้เล่ามาเลย เตี่ยเป็นคนมักโกรธ ขี้หงุดหงิดตระหนี่สูบบุหรี่ เรื่องเหล่านี้ผมไม่ได้เขียนเล่ามาเลย เตี่ยเป็นคนไม่เชื่อ <laughs> นรกสวรรค์จริงๆดูพฤติกรรมของเตี่ยแล้ว ผมนึกว่าจะต้องไปนรก ดีใจที่บุญยังช่วยไว้ <laughs> ตอนเตี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนนี้น่าสนใจต้องฟังนะอย่าให้หลุดนะ ใครฟุ้งลืมฟังบ้าง ตอนเตี่ยยังมีชีวิตอยู่เวลาผมชวนแม่มาทำบุญ เตี่ยก็ยังห้าม แล้วก็เป็นคนที่ว่า ว่าพระทุกวัด ไม่เฉพาะวัดพระธรรมกาย ฟังต่อนะ เวลาพระมาขอน้ำดื่ม เวลาพระท่านมาขอน้ำดื่มเคยเดินผ่านหน้าบ้านมาเกิดกระหายน้ำ โยม อาตมาหิว กระหายน้ำจังเลยขอน้ำดื่มหน่อยเถอะ ลองสันนิษฐานสิว่า เตี่ยทำไง <laughs> นิมนต์ไปน้ำบ่อหน้า ไม่ให้ ไล่ เตี่ย <laughs> เทเหล้าให้เลย เหมือนทำประชด ขอน้ำเปล่าให้น้ำเหล้า ที่ครูไม่อยากเคยพูดว่า ถ้าให้อีเดี๋ยวอีก็เคยอีก็มาอีกอ่ะอีก็มาบ่อยๆคำนี้เป็นคำพูดติดปากของเตี่ยผมเลย ผมดีใจที่บุญ ที่ผมทำยังช่วยเตี่ยไว้ <laughs> ได้เป็นผีเปรตก็ยังดีกว่าตกนรกครับ เดี๋ยวตบมือแล้วอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> สำหรับแม่ผมก็กลัวว่าต้องไปนรก แม่ผิดศีล เกือบทุกข้อ คือยกเว้นข้อสาม และโดยเฉพาะข้อสี่จะผิดเป็นประจำ ผมดีใจที่ในช่วงท้ายชีวิตของแม่ ผมได้พาท่านมาทำบุญช่วยปิดประตูอบายให้ท่านได้ ท่านได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบริวารบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสามก็ยังดี แต่ผมตั้งใจว่าจะต้องสร้างบุญช่วยให้แม่มีวิมานเป็นของตนเองให้ได้ โอ้ดีมากลูกเอ้ย ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่ชวนคนมาอยู่ธุดงค์ปีใหม่ ตั้งใจเอาบุญให้ท่าน สิ่งที่ครูไม่ใหญ่เล่าทำให้ผมกระจ่างแจ้งซาบซึ้ง ผมจะแก้นิสัยตัวเองให้ได้ก่อนจะลาโลก แก้วันนี้เลยนะลูกนะ และช่วยเตียช่วยแม่ในทุกวิถีทาง ขอกราบเรียนถามคำถามเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ดูนิดหน่อยนะ ที่ผมได้ยินเสียงหมาหอน กลิ่นเกิดจากอะไรครับ เวลาผมนั่งสมาธิจะได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ด แหลมแหลม คล้ายแมลง ได้ยินชัดเหมือนอยู่ใกล้ตัว พอลืมตามาดูเดินไปหาเสียง เสียงก็ถอยห่างไป ได้ยินมาเป็นปีแล้วครับ เป็นเสียงอะไร เกี่ยวกับเตี่ยไหมครับ ผมจะช่วยให้แม่ มีวิมานเป็นของตัวเองได้อย่างไร ต้องทำบุญอะไรบ้าง บุญอะไรที่แรงที่สุดตอนนี้ครับ นี่คือความรักและปรารถนาดีที่จะช่วย ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของลูกทำอย่างไรผมจะแก้นิสัยดื้อและมีทิฐิ มันเหมือนมีอะไรเนี่ยบังคับให้มีนิสัยนี้ทุกวันเลยครับชอบสอนคนอื่น แต่ไม่ชอบคนอื่นสอน อยากแก้ให้ได้ในชาตินี้ครับ แก้เลยลูกแก้เลย หักดิบไปเลย ถ้าได้เลิกก็ เลิกไม่ได้เพราะ เออ การทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเต็มที่สุดชีวิตจะช่วยเตี่ยแม่ได้อย่างไรครับ ผมก็อยากจะทำปัจจัยมากๆแต่ยังไม่มีโอกาสครับ โอกาสมีลูกแต่ว่าปัจจัยเนี่ยอีกเรื่อง ก็เราทำเท่าที่มีสิลูกเอ้ย ตอนนี้มีโอกาส ก็ทำเท่าที่ เราทำได้ อย่างเต็มกำลัง ด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวน พี่ๆน้องๆอะไรนั่นนะหมู่ญาติร่วมทำ ทำอะไรเดี๋ยวมาฟังกัน อันนี้ฝันในฝันนะ เรื่องนี้มันมีเหตุเป็นเรื่องที่ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ก็อันตราย ไม่ดีนะมีลูกจะเป็นสัมมาทิฏฐิ เกิดในตระกูลเพียงคนเดียวก็ทำให้ตระกูลนั้นสว่างได้ จะช่วยให้คุณแม่มีวิมานเป็นของตัวเองนั้น ต้องสร้างถาวรวัตถุ อย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ แล้วอุทิศไปให้ท่านนะจ้า ซึ่งในช่วงนี้ก็ได้ก็เห็นจะมีแต่หอฉัน แต่เป็นบุญมหาศาล ซึ่งหอฉันจะใช้เป็นถาวรวัตถุที่รองรับ พระภิกษุสมณเณรผู้ประพฤติธรรมถึง หกพัน รูปมาขบฉันภัตตาหารจ้า วิธีแก้ไขนิสัยดื้อและมีทิฏฐิมานะมากนั้น ก็ไม่ยาก คือ เมื่อลูกรู้ตัวว่าดื้อ หรือมีมานะทิฏฐิ ก็เลิกซะ <laughs> เท่านี้ก็หมดเรื่อง หรือ เริ่มต้นจากการสืบสานวัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์ สืบสานวัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์คือ การ <laughs> ขัดพิมาน ที่วัดบ่อยๆรู้จักไหมขัดพิมาน
รู้จักครับ
ก็จะช่วยลดมานะทิฏฐิดื้อถือดีได้จ้ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีอยู่เรื่อยๆขัดพิมานนี่ช่วยได้เยอะนะครูแม่ใหญ่ก็ขัดมาแล้ว เพราะนั้นไปขัดซะ บ่อยๆ นิสัยดื้อมีทิฏฐิมานะนี้ ติดตัวมาหลายชาติแล้วนะลูกนะ เอายกตัวอย่างสักชาติหนึ่ง เคยบวชเป็นพระ เทศเก่งมาก เทศแบบมันๆเฮลเฮลหน่อย เนื่องจากเป็นพระนม เอ๊ะครูไม่ใหญ่เทศเฮลเฮลเปล่าเนี่ย
เปล่าสนุกครับ
ต่อมาพระอาจารย์พระเถระท่านก็เลย เตือน ให้เทศ ให้มีหลักธรรม ที่ทำให้เกิดความสลดสังเวชในชีวิต ในวัฏฏะหน่อย อย่าเทศเอาแต่มันๆเฮลเฮลอย่างนั้น เจ้าตัวก็เลยโกรธ หาว่าพระเถระอิจฉาที่มีคนมาชื่นชอบตน เมื่อพระเถระเตือนบ่อยๆเข้า ทนไม่ไหวจึงเถียงไปบ้าง พระเถระเลยห้ามไม่ให้ไปเทศที่ไหนอีก และห้ามรับกิจนิมนต์ เจ้าตัวก็เลยโกรธแล้วก็ลาสิกขาไปมีครอบครัว ต่อมาก็กลับมาใหม่ ภายหลังเมื่อได้เรียนรู้ โลกมากขึ้น ว่าชีวิตในโลกนั้นน่ะสุขน้อย ทุกข์มาก ก็เลย กลับมา แล้วก็ได้พยายามปรับตัว ปรับตัวเอง แต่ก็ยังแก้ไม่หายอยู่ดี แค่ดีขึ้นบ้างเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็เลยติดข้ามชาติมานะลูกนะ เป็นขันธสันดาน คือถ้าพูดยาวๆเนี่ยมันจะ ดูไพเราะดี เป็นขันธสันดานเอาภาษาธรรมะก็เรียกกันจริงๆใช่ไหมลูกใช่ไหม
ครับ เป็นคำที่ไม่หยาบครับ
อ่าเห็นไหม อันก็เลยเมื่อไม่หยาบซ้ำอีก เลยติดเป็นขันธสันดาน ข้ามชาติมา เพราะฉะนั้นชาตินี้ต้องหักดิบนะลูกนะ ทำตัวให้เหมือนผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้า ใครจะเหยียบจะย่ำยังไงก็ช่างเรามีหน้าที่ทำเท้าเขาให้สะอาดและเป็นกุศลของเรา หรือเหมือนโคเขาขาดที่ไม่มีฤทธิ์อะไรแล้ว โคมีฤทธิ์ที่เขา เราเหมือนคนไม่มีฤทธิ์จะได้ไม่มีมานะทิฏฐิ คล้ายๆกับโอวาทของพระสารีบุตรนั่นแหละจ้ะ อยากรู้ก็ไปอ่านเอาหรือคอยฟังเรื่องราวพระสารีบุตร เมื่อครูไม่ใหญ่นำมาเล่าสู่กันฟัง จึงจะแก้ได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองที่จะทำให้เข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างง่ายๆด้วย ไอ้ที่เข้าถึงช้าว่ามันติดมานะทิฏฐินี่แหละ ดื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้นะลูกนะถ้าอยากเข้าถึงพระธรรมกายแต่ถ้ายังไม่อยากก็ให้รักษาขันธสันดานเอาไว้ การทำหน้าที่กัลยาณมิตร จะได้เพียงบริวารสมบัติเป็นหลักกับปัญญาบารมี จะช่วยท่านทั้งสองได้นั้นต้องสร้างถาวรวัตถุดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แล้วอุทิศเจาะจงไปให้ท่านเลย หรือชวนลูกของเตี่ยแม่บวช ให้ท่านจ้ะ ท่านมีลูกกี่คนล่ะ ที่เป็นผู้ชาย ลูกของเตี่ยกับแม่นั่นแหละ บวชให้ท่านจ้ะ แต่อย่างไรก็ตามบุญที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรก็มีอานิสงส์ ที่จะอุทิศไปให้ท่านได้บ้าง ให้ทำบ่อยๆนะลูกนะ แต่บุญโดยตรงก็เป็นบุญสร้างถาวรวัตถุที่เจาะจงกับบุญบวชนั่นแหละจ้ะ ทีนี้มาถึง ตรงนี้ ที่ลูกได้ยินเสียงหมาหอนและกลิ่นนั้นก็คือ ตอนที่นี่เป็นภาพสมมุตินะ ตอนที่ลูกนั่งสมาธิก่อนนอนนี่ไง นี่ภาพตอนที่ลูกนั่งสมาธินี่สมมุติเอานะอุ๊ยหน้าตาหล่อทีเดียว กลิ่นก็สาบสางเหม็นเน่า โชยมาเป็นระยะระยะ หลังจากนั้นก็มีเสียงหมาหอนแว่วดังต่อมา โอ้ยขนลุกเลย มาแล้ว มาปรากฏกายอยู่ข้างๆนั่นแหละ อ่า นี่มาอย่างนี้ ที่เราได้ยินเสียงหมาหอนและกลิ่นนั่นก็คือพ่อที่ตาย ได้วนเวียนอยู่แถวที่ บ้านที่ลูกพักอยู่นั่นแหละ เพราะรู้ว่าลูกคนนี้ของท่านเท่านั้น จึงจะช่วยท่านได้ โดยเข้ามาใกล้ๆอย่างที่เห็นในภาพนี่เห็นไหม แล้วพยายามที่จะส่งเสียง แต่ปากท่านเล็กเท่ากับรูเข็ม เพราะว่าตำหนิพระ ตัวผอมดำผิวแห้งเน่าเฟอะเพราะฉะนั้นเสียงจึงออกมาคล้ายๆเสียงของแมลงจี๊ดจี๊ดจี๊ด เสียงคล้ายๆแมลงเพราะว่า ไอ้ไอ้ลำโพงมันเล็ก เท่ารูเข็ม ส่วนลูกมีใจที่พอจะรับ สื่อได้ เวลาที่นั่งสมาธิ จึงรับสัมผัสได้จ้ะ และที่หมาหอนเพราะหมามันเห็น และรู้สึกกลัวเหมือนคนกลัวผี คือหนาวหนาวเสียวเสียวตัวอย่างนั้นแหละจ้ะเอาฟังดูอีกทีสิ <laughs> มันเห็น มันเลยกลัวนี่ เสียงคล้ายแมลงที่ได้ยินเป็นปีๆ ก็คือเสียงของเตี่ยที่ผ่านปากเท่ารูเข็ม ซึ่งอยากจะสื่อสารกับลูกจ้า นี่ เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษาทีเดียว